คุณโสรณีค่ะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย คุณหมอ
เป็นอะไรครับ
ฉันบอกคุณหมอแล้วคุณหมออย่าไปบอกใครนะคะ
เอ้าคุณเป็นอะไรล่ะครับก็บอกมีอะไรก็บอกหมอมาหมอรักษาได้หมดเหรอครับ
คุณหมอต้องสัญญานะคะว่าอย่าไปบอกใคร
ฮะเอางี้ความลับของคนไข้เนี่ยมันต้องตายไปกับหมอครับซิปผมก็ได้
จริงนะคะ
ครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินอะไรเอาหูมาแปะกันเนี่ยอะไรนะทีนี้ ฮะ คุณเป็นริดสีดวง ริดสีดวงพวกเรา หาที่ทำบ้าน
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
เอางี้คุณอาจจะไปกินของแสลงมานะครับเอางี้เดี๋ยวคุณให้หมอตรวจก่อนแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
เชิญขึ้นเตียงนะครับเชิญขึ้นเตียงนะครับเดี๋ยวหมอฆ่าเชื้อนิดนึงครับเอาตัวไว้คุณอย่าหันมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่ะนี่มันอะไร
น้ำยาฆ่าเชื้อ
อ๋อค่ะ น้ำยาฆ่าเชื้อเหรอคะอ๋อจะได้สะอาดสะอาด
ใช่ ลงไป
ค่ะ
คุณนี่เรื่องมากจริงเดี๋ยว
ดีๆนะคะหมอ คุณหมอคะมันต้องฆ่าเชื้อก่อนด้วยเหรอคะ รีบๆเอาออกเลยไม่ได้เหรอคะ คุณต้องรีบเอาออกเลยค่ะ
คือมันต้องฆ่าเชื้อก่อนครับหมอจะได้ทำความสะอาดได้นะมันต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ
คุณแค่หมอเป็นคนละเอียดนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ต่อเลยค่ะหมอ คุณหมอคะ
เมื่อไหร่คุณจะลงไปสักทีครับผมจะได้รีบรักษาคนไข้คนอื่นเขารออยู่นะ
อ๋อค่ะ
คุณในเรื่องมากเลย
ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ
ถ้าคุณไม่งั้นเดี๋ยวผมออกไปเลยนะผมไม่ตรวจให้คุณแล้ว
โอ้ยค่ะรักษาเลยค่ะ
ลงไปครับ นี่ครับ
อ๋อคุณหมอโอ้ยคุณหมออะไรคะน่ะ
ทนนิดนะครับเดี๋ยวหมอจะ
ค่ะ
ยาทำยาชาให้นะครับ
ใช้ยาชาใช่ไหมคะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
นี่ค่ะจะได้ไม่เจ็บ
ครับผม ครับ
คุณหมอโอ้ยคุณหมอ
ชาไหม
แล้วจะได้
ชายัง
คุณหมอ
ชายัง
คุณหมอ ลดยาชาลงหน่อยค่ะ
ทำไม
เหมือนจะอักเสบไปถึงหัวหรือติดดวงค่ะ
อ๋อเริ่มชาไหมฮะ
เริ่มชานิดนึง
เริ่มชาเริ่มหยิบไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวโอเคชาแล้วนะครับไม่รู้สึกเจ็บแล้วนะเจ็บแล้ว
ค่ะชาแล้วค่ะ ค่ะ
อ้าวเฮ้ย อ้าว ไฟฉายหมดอีกปุ๊บเวรเนี่ย รอเดี๋ยวนะครับ ไฟฉายหมดได้ ตาไม่ค่อยดีนะ นะฮะคุณเป็นอะไรอยู่เฉยๆนิ่งๆดิครับ
คุณหมอ
คุณสายไปสายมาหมอมองไม่เห็นครับเดี๋ยวคีบไม่ถูกนะ
อ๋อค่ะค่ะ
คีบไม่ถูกเดี๋ยว
โอ้ยหมอโอ้ยหมอ โอ้ยหมอ
อะไรครับ
นี่เสียวค่ะคุณหมอ
เอางี้แล้วกันผมดูจากอาการแล้วครับผมว่าคงไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่าใช่ไหมคะ
ไม่ต้องผ่าครับ
มีอย่างอื่นไหมคะมีแบบฉีดยาอะไรแบบนี้หายเลยไหมคะ
เดี๋ยวเอางี้ หมอจะฉีดยาแก้อักเสบและยาแก้ปวดให้
อุ้ยดีเลยค่ะคุณหมอ
นะครับอ่ะงั้นคุณ ก้มหน่อยครับพยาบาลเตรียมยาแก้ปวดและยาแก้อักเสบด้วยครับ ยาพุ่งดีมากแล้วพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
อ่ะไปครับนี่
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง RIGHT COMEDY อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย